อะไรนะครับพี่ อ๋อ ฟรีอะไรนะพี่ ฟรีดาวน์เหรอครับผม จะบ้าไปแล้วเหรอครับพี่ ฟรีดาวน์ได้ไงครับผม แต่งเต็มขนาดนี้ มันไม่ได้นะครับผมพี่ สวัสดีครับ ผมทีวาทีนะครับผมจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผม วันนี้นะครับผม เจ้าคันนี้เลยฟรีดาวน์ครับผม แต่งเต็มแบบนี้อยากรู้รุ่นกันไหมครับผมว่ามันคือรุ่นอะไรครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็น Ranger XL Plus นะครับผม ราคาค่าตัวอยู่ที่ 790,000 บาทนะครับผม ตัวนี้ราคาไม่แพงและแต่งเต็มขนาดนี้ คุ้มสุดๆไปเลยครับผม แถมยังฟรีดาวน์ด้วย ฟรีทุกอย่างที่เห็นข้างหน้าผมเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่าฟรีอะไรกันบ้างครับผม เชิญไปดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้านะครับผมสไตล์ Raptor เลยนะครับผม มีฟอนต์คำว่า FORD ติดมาให้ด้วย แล้วมีไฟ LED อยู่ด้านบน ฟรี ไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าจะเป็น LED นะครับผม อันนี้เราติดเพิ่มไปให้นะครับผม นี่ที่เห็นแวบๆแวบๆแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมที่เป็นสีแดงๆอย่างนี้ เราติดเพิ่มไปให้ฟรี ด้านล่างนะครับผม ไฟตัดหมอกด้านล่าง ตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับผม ติดเพิ่มมาให้อีกแล้ว ฟรีอีกแล้วครับผม เรามาดูด้านบนกันบ้างนะครับผม ด้านบนเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่มีติดให้นะครับผม ติดฟรีอีกแล้วครับผม มาดูด้านข้างกันบ้างนะฮะ ด้านข้างจะเป็นคิ้วล้อนะครับผม ขนาดใหญ่ 6 นิ้วเลยนะครับผม พร้อมหมุดสีเงิน ฟรีไหม ฟรีครับผม แล้วก็ด้านล่างถัดลงมาจากคิ้วล้อนะครับผมก็จะเป็นแม็กนะครับผม แม็กของ A Auto ตัวนี้ฟรีเหมือนกันครับผม ด้านบนนะครับผมจะเป็นแหลกหลังคานะครับผม แหลกหลังคาตัวนี้ ติดไว้เพื่อความหล่อครับผม อันนี้ก็ฟรีเช่นกันนะฮะ กันศาสตร์ทั้งซ้ายทั้งขวา ฟิล์มเซรามิกรอบคันติดให้ฟรีเช่นกันนะครับผม ข้างหลังนะครับผมจะเป็น roll bar นะครับผม roll bar เหล็กฟรีไหมเหรอครับผมฟรีก็ได้ครับผมไหนๆก็ฟรีไปหมดแล้วอ่ะฟรีครับผม ด้านหลังนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายนะปกติไฟท้ายมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะครับผม ไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายของ Raptor เลยนะครับผม เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยฟรีอีกแล้วเหรอวะเนี่ย ฟรีก็ฟรีครับผม ตัวนี้ก็ฟรีให้ฮะ ฝาท้ายนะครับผม ตัวนี้จะเป็นครอบฝาท้ายกันรอยกันการกระแทกนะครับผม เปิดปิดไม่ต้องกลัวเลยครับผม ตัวนี้จะโดนก่อน ถ้าเกิดมาเสียก็แกะเปลี่ยนใหม่ ติดไปให้ฟรีเช่นกันนะฮะ กันชนด้านท้ายเป็นกันชนเหล็กนะครับผม ตัวนี้ก็ฟรีเช่นกันนะครับผม เรามาดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับผม ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์กราฟิกนะครับผม ลูกค้าอยากได้ลายอะไรเราก็ติดให้ลูกค้าฟรีเช่นกันนะครับ เรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า หน้าจอฝั่งคนขับขนาด 8 นิ้ว หน้าจอกลางมีมาให้นะครับผมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะฮะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยเรามาดูนี่เปิดประตูเลยครับผม กว้างไม่กว้างครับผม กว้างขนาดนี้ ใส่ของที่ท้ายกระบะได้ใส่ข้างในได้อีกนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ เจ้าคันนี้ฟรีทุกๆอย่างเลยครับผมฟรีดาวน์ฟรีของแต่ง ลูกค้าเดินเข้ามาหาผมที่โชว์รูมได้เลยครับผมจะได้แบบนี้ไปเลยนะฮะ ยังไงผมก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าเกิดสนใจรถนะครับผมก็ติดต่อผมมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้นะครับผม 0825195365 นะครับผมผม TYT จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานี สวัสดีครับ